วันนี้มาทำอะไรครับ เรียนเปียโนเหรอ พร้อมจะไปญี่ปุ่นไหม
ใช่ ขออีกทีหนึ่งสอง
ฮัลโหล ถึงแล้วถึงแล้ว
นี้เรากำลังรอรถบัสของโรงแรมครับ
ฮ่าฮ่า
นี่ห้องเรา อันนี้เป็นแบบที่ให้เขาให้หยิบของขึ้นไปใช้บนห้อง นี่เป็นชุดนอนของเด็ก น่ารักมากๆเลยดูสิ น่ารักไหม มีแปรง มีหวี มีผ้า มีโลชั่นต่างๆ มีแม้กระทั่งอะไรคะ แพมเพิร์สของเด็ก แปรงสีฟันเด็ก แล้วก็นี่ อันนี้คือเจ๋งมาก มีหนังสือให้ยืม แต่ว่าเขาให้เอากลับมาคืนด้วยนะ นี่ นี่หนังสือ มีของเล่นให้ยืมได้ อะไรอย่างนี้ ดูสิ หนังสือ นี่ยืมไปแล้วก็เอามาคืนได้
น้องคิวเล่นตอนท้ายได้แต่ทำไมบรรทัดที่สี่อ่ะสุดท้ายอ่ะ
คิว เป็นไงคะ ซ้อมแล้ว มั่นใจไหม มั่นใจเหรอคะตะกี้ซ้อมแล้วรู้สึกเป็นไง
นี่
ตื่นเต้นไหมครับ พรุ่งนี้โอเคนะ พรุ่งนี้สู้ๆนะ สู้ๆ สู้ๆนะคะ
โอเค
อันนี้ก็คือเดินสู้ชีวิตเหมือนกันค่ะ สู้ๆ
オンサイトだけでなくて、オンラインでの参加も行います。
หลังจบการแข่งขัน เราแวะมาเดินเล่นที่ไมฮามะกันสักหน่อย มันไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ แต่มันคือประสบการณ์ของคิว และความทรงจำที่ดีของครอบครัว ที่เราได้เก็บเกี่ยวจากการมา Tokyo อีกครั้ง
ไหนชอบอันไหน
เรื่องราวของเรายังไม่จบ
โอ้
แล้วพบกันใน episode หน้าที่โอซาก้านะคะ
ไหนคะ
สำหรับ episode นี้ลาไปก่อนค่ะ
โอเค
มือขยับได้ด้วย
อ่า